ไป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 คนในบ้านเนาะบ้านเอื้อยเพิ่นหลังสีแดงนี่นะคะบ้านพี่สาวออกจากบ้านลูกมากับบ้านพี่สาว เราก็จะไปไปไป ไปบ้านเฮานะคะ กลับบ้านเรา กับข้าวรออยู่พ่อแม่ใหญ่น้อยหิวข้าวแล้ว นะนะนะ กลับบ้านเฮานะ ให้ดูบริเวณบ้านลูกชายจากบ้านลูกชายไปบ้านแม่ใหญ่น้อยสิท้ายทำแบบบ่ตัดต่อนะคะ นี่ออกมาจากบ้านลูกชายจากแยกจากบ้านลูกชายมาประมาณสองร้อยเมตรนะคะเป็นแยก ไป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  กลับบ้านเฮา ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มแกะนะคะแบแบ ฟาร์มแกะอยู่นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นปลูกไม้ขายนะคะเป็นสวนป่าของคน มีเจ้าของเนี่ยเขาตัดแล้วได้นี่แต่ก่อนมาได้ตัดลมฮอกเซลเลยแทรดนี่ ออกจากฟาร์มแกะก็สิเป็นสนามกอล์ฟ ซ้ายมือเป็นสนามกอล์ฟขวามือเป็นสนามออกกำลังกายให้แล่นให้จ็อกกิ้งให้นั่นให้นี่นะคะ ตอนนี้เบิ่งนาฬิกา ตอนนี้สี่โมงสี่สิบสองนาทีอากาศข้างนอกสิบสี่องศานะคะ นี่สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟ แล้วก็เป็นโรงแรมนะคะแล้วก็ร้านอาหาร ตรงข้างหน้าพูนก็เป็นร้านอาหารนะคะตรงนี้เป็นสถานที่ออกกำลังกายเห็นไหมคะให้แล่นให้นั่นให้นี่ ถึงแยกนะคะตรงนี้เป็นร้านอาหารตรงข้ามไปนั่นนะคะ หมู่แม่น้อยเฮ็ดงานอยู่ในนี้นะคะเป็นร้านที่หูจักกับพ่อใหญ่นะคะ เจ้าของร้านหูจักกันกับพ่อใหญ่ แต่ว่าหมู่แม่น้อยก็เฮ็ดงานอยู่ในนี้เฮ็ดอาหารไทยนะคะ เอ่อเป็นคนสุรินทร์ ไปสุรินทร์ไม่กินสุราไปเขาเรียกว่าไปไม่ถึงสุรินทร์อันนี้โรงแรมกับร้านอาหารเหมือนกันนะคะแต่คนละเจ้ากันนะจ๊ะ ปื๊บปื๊บปื๊บประมาณสองโลแหละจากบ้านลูกมาหาบ้านพ่อใหญ่นั่นจนฮอดหมองจอดรถนะ มองนี้ก็จะเป็นมองบำบัดน้ำนะคะสถานที่บำบัดน้ำเสียทุกอย่างน้ำส้วมน้ำขี้เอามาบำบัดไม่ละกลับไปเป็นการส่งกลับไปเป็นน้ำใส่น้ำกินได้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้เป็นศูนย์บำบัดน้ำเสีย กลับมากับเป็นน่ะเบิ่งหมู่บ้านไม่ใหญ่น้อยแน่เห็นอยู่ข้างหน้าค่ะนะหมู่บ้านไม่ใหญ่น้อยแล้วนั้นข้างหน้า เฮาสิบ่ไปทางปั๊มน้ำมันนะคะ มื้อเช้าเฮาออกไปทางปั๊มอ้อวังบายนี่เฮาออกไปทางทางปั๊มน้ำมันมันบานเฮาเข้าทางหลังปั๊มน้ำมันก็จะผ่านสุสานนะคะเพราะว่าบ้านแม่น้อยอยู่ติดกับสุสาน ติดหมองเขาเผาศพอีกหมองนึงนะคะ ข้างหน้าบริเวณนี้เบิ่งนี่เป็นหมู่บ้านของแม่ยายน้อยนะจ๊ะ เราก็จะไปฝั่งนี้เข้าข้างหลัง Kom ihåg var måste stanna bilen.
Ja.
มองเป็นไงว่าต้องจอดอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าว่าสั้นมันสิขนของบ่ได้ของมันหลายแม่น้อยหิ้วของซอยบ่ได้นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ข้างหลังหมู่บ้านนี่ลงไปนะคะ มันก็จะเป็นแม่น้ำที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นแม่น้ำเป็นทะเลสาบนะคะ เหลือมื้อใดอากาศดีๆว่างๆสิย่างพาไปเบิ่ง โอ้ยคอมมา ข้างหลังหมู่บ้านนี้ลงไปนะคะ ตรงพุ่มไม้พุ่นวะ ตรงนี้ก็เป็นสุสานนะคะ โอ้ เป็นพันๆหลุมแหละค่ะนี่นี่ สุสาน สุสาน ก็จะคืนข้างบ้านนะคะ มองที่เขาซักผ้า ว่าจะจอดรถอยู่หน้าบ้าน เพื่อจะให้พ่อใหญ่เราขนของ มีหน่อยก็สินั่งถ่ายอยู่หน้าบ้าน นี่คือทางเข้าของสุสานนะคะ ร้านพ่อใหญ่อยู่ข้างตึกนี่ ตึกแนมเห็นนี่ มองที่มากินกาแฟ หลานชายพ่อใหญ่ ลูกของลูกสาวนะคะ นี่ไง ถึงแล้วนะคะ นี่เข้าด้านหลัง ตรงป้ายสีน้ำเงินนั่นน่ะที่เห็นน่ะเขียนคำว่าพี่พี่นั่น มองจอดรถแต่ว่าตรงนี้เป็นหมองซักผ้าเห็นบ่คะจำได้บ่แม่น้อยมายืนซักผ้าถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งตึกนี้นะคะ ออกมาปรึ๊บก็ถึงที่จอดแล้ว จอดหน้าบ้าน โอ้ทุ่มบรอ ข้างหน้าเขาจะกำลังทาสีตึกใหม่ กำลังพัฒนากัน ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ก็จะจอดแล้วมันใหญ่น้อยก็จะลง แล้วก็นั่งรอที่เก้าอี้ตัวนี้แหละ รอให้พ่อใหญ่ขนของเสร็จเอารถไปเก็บจะสิขนของขึ้นบ้านนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บ